สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้ผมอยู่สวนที่สุพรรณบุรีนะครับสวนบอนไซผมมีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นสวนบอนไซปองสายห้าที่สุพรรณบุรีอยู่ที่ โพพยานะครับใกล้ๆแยกโพพยาเมื่อสักครู่นี้ลูกชายผมถามว่าต้นไม้หรือบอนไซที่ผมชอบเป็นพิเศษที่อยู่ที่เนี่ยเป็นต้นอะไรนะครับผมก็เลยตอบว่าเป็นต้นมะขามกลุ่มกอต้นนี้นะครับมะขามกลุ่มกอต้นนี้จริงๆแล้วเนี่ยมองดูเผินๆเนี่ยเป็นไม้ที่ไม่น่าสนใจเลยแต่อะไรทำให้ผมสนใจและรักต้นนี้เป็นพิเศษครับติดตามมาครับ ต้นนี้เป็นต้นมะขามกลุ่มกอ นะฮะที่ ขึ้นมาจากโคนเดียวกันและมีลำต้นอยู่หลายลำต้นที่ผมชอบต้นนี้นะครับเพราะว่าผมเลี้ยงบอนไซหรือเล่นบอนไซมาประมาณ20กว่าปีเนี่ย เกือบ30ปีแล้วผมยังไม่เจอโครงสร้าง มะขามที่เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับกล่าวคือจะมีต้นเล็กๆเนี่ยขึ้นมาหลายลำมากนะครับ แล้วขึ้นมาในโคนเดียวกันในโคนเตี้ยๆและมีต้นเล็กต้นใหญ่ครับมีต้นเมน นะฮะมีต้นเมน ที่สำคัญต้นเมนอยู่กลางด้วยนะครับแล้วก็มีต้น ลูกต้นเล็กๆมีขนาดที่แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ผมมาคัดโครงสร้างอีกทีหนึ่ง ผมได้โครงสร้างต้นนี้มาประมาณปีกว่านะครับแล้วก็สร้างกิ่งสร้างอะไรเนี่ย ได้ประมาณปีกว่าถือว่า ก็ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็อยู่ในกระถางที่ไม่ใหญ่มากนักนะฮะแล้วก็บางทีรดน้ำเนี่ยดินเดินก็กระเด็นออกไปนะฮะ ฐานราก ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยน่าสนใจมากนักแต่สิ่งที่น่าสนใจคือโครงสร้างของเขานะครับ มี ต้นขึ้นมานะครับเป็นต้นเล็ก นะครับแล้วจังหวะ กิ่งพวกนี้ตอนที่ได้มาเนี่ยยังไม่แตกกิ่งมากมายนะฮะแล้วผมมาคัดกิ่งอีกทีหนึ่งซึ่งกิ่งที่แตกออกมาเนี่ยถูกใจมากนะครับเพราะว่าได้ระดับทุกชั้นนะครับและกิ่งเนี่ยที่ผมสร้างออกมาจะพุ่งออกมา รอบต้นเลย นะฮะกิ่งตำแหน่งกิ่งที่แตกมาเนี่ย ถูกใจหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสร้างกิ่ง สร้างรายละเอียดของต้นนะครับ ลักษณะที่สำคัญอีก ประการหนึ่งของต้นนี้ที่ผมชอบนะครับก็คือในกิ่งแต่ละต้นที่แตกออกมาเนี่ย ผมได้ดัดบ้างดึงบ้างนะครับก็จะได้จังหวะที่มองมาจากด้านหน้าไม้เนี่ย จะเห็นแทบทุกลำต้นนะครับแล้วในลำต้นแต่ละลำต้นเนี่ยที่แตกกระจายออกมาเนี่ย ออกมารอบทิศทางเลยนะครับแทบจะไม่บังกัน ก็แก้ไขบางส่วนเล็กน้อยนะครับมีดึงบ้างแล้วก็ ดันออกมาไปบ้างนะครับ แล้ว พอเราได้ลักษณะโครงสร้างที่ดีเนี่ย ช่วงที่ผมวางกิ่งเนี่ยผมก็จะวางได้ตามสเต็ปนะครับอย่างต้นนี้ต้นเล็กนะครับก็จะเตี้ยกว่าต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็จะเป็นต้นที่สูงที่สุดนะครับแล้วมีต้นนี้อยู่ด้านหน้านะฮะผมก็จะพยายาม ต่อยอดสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ รับกับต้นใหญ่นะครับไม่งั้นช่องว่างระหว่างต้นลูกกับต้นใหญ่จะ ช่องว่างเยอะเกินไปก็จะลดช่องว่างนะครับแล้วก็สร้างกิ่งอีกระดับหนึ่งนะฮะด้วยโครงสร้างของเขานะครับจะเป็น ขึ้นมาต้นเดียวกันเลยนะฮะอันนี้เป็นต้นเดียวกันหมด ครับแล้วก็ชุดพวกนี้ แตกออกมาด้านข้างทั้งหมดเลยนะฮะเป็น ไม้กลุ่มกอนะครับเป็นประเภทกลุ่มกอที่ ขึ้นเป็นคลัสเตอร์คือขึ้นกันมาอย่างหนาแน่นนะครับแล้ว ทุกพุ่มผมกระจายกิ่งได้ เป็นที่พอใจมาก บริเวณด้านข้างนะครับพุ่มผมก็จะกระจายออกมา รอบเลยแล้วก็ทุก พุ่มเนี่ยนะฮะจะอยู่คนละระดับกันหมดนะครับ ซึ่งถ้ามองด้านข้างเนี่ยทุกพุ่มเนี่ยผมจะไม่ซ้อนกันเลยนะครับอยู่คนละระดับกันหมดแล้วกิ่งเนี่ยจะพุ่งออกมาทุกทิศทางเลยเป็นหลักการของการสร้างไม้ กลุ่มกอนะครับอันนี้ ทั้งรอบต้นเนี่ยผมจะวางจังหวะได้แบบนี้หมดเลยทั้งรอบเลยนะครับ ก็เลยรักต้นนี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดูนะครับ มาจากโคนเดียวกันทั้งหมดนะครับ แตกมาจากโคนเดียวกันและแตกออกมาจากโคนเตี้ยๆเลยนะฮะ ซึ่งโครงสร้างแบบนี้ ที่เป็นมะขามเนี่ย ผมยังไม่เจอที่ได้ สมส่วนแบบนี้ด้วยนะครับที่สมส่วนก็คือมีลำต้นขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วมีต้นเมนต้นกลางเนี่ยเป็นต้นใหญ่ด้วยนะครับ ยังไม่เจอสมส่วนแบบนี้ยังไม่เจอโครงสร้างที่ดีแบบนี้นะครับก็เลย รักต้นนี้เป็นพิเศษครับ มะขามกลุ่มกอต้นนี้นะครับผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วตอนคัดกิ่ง ครับเมื่อ สักประมาณร่วมๆปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวช่วงที่ผมจะมาทำรายละเอียดกิ่งของต้นนี้ผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับและ จะให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับจน ไม้ต้นนี้จบเป็นฟอร์มที่สวยงามครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับทุกท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยสมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทท่านจะได้สมัครสมาชิก Freshie Member สิ่งที่ท่านจะได้รับคือป้ายชื่อผู้สนับสนุนช่อง Bonsai Station